เกิดเหตุไฟไหม้นะครับเนี่ยดูนะครับดูควันนะครับ ควันนี้ดำนะครับเกิดไฟไหม้นะครับเนี่ย แถวแถว ถนนกิ่งแก้วแถววัดกิ่งแก้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ลุงเพชรก็อยู่ในปั๊มปตท.นะครับ ตรงข้ามที่ว่าไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้หนักมากนะครับดูควันนะครับดู แต่ไม่รู้ว่าไหม้อะไรนะครับ นี่นะครับควันโอ้โหไหม้รุนแรงมากเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับดูควันนะครับดูนี่ดูดิ ไหม้อย่างรุนแรงนะครับ ควันขโมงนะครับบนท้องฟ้า แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่า ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ที่ตรงลุงเพชรอยู่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ลุงเพชรก็จอดรถอยู่ในปั๊มปตท.กิ่งแก้วนะครับกิ่งแก้ว40นะครับ โอ้โหไหม้อย่างรุนแรงนะครับเนี่ยดูควันขโมงเลยครับเนี่ย